อุ้ยมาเจอเห็ดของแพงค่ะทุกคน อันนี้คือแพงที่สุดเลยนะคะป๊าดอันนี้เรียกว่าทองคำในป่าค่ะ โอ้ยหมานหมานหมาน เห็ดดำ Svart trumpet ค่ะ ซื้อแพงมากค่ะ ซื้อกิโลละ1,500เลยนะคะทุกคน โอ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคนจ๋าป๊าดโชคดีมาก โชคดีมาก เหมือนเจอทองคำเลยค่ะทุกคนจ๋า โอ้ย สวยมากค่ะ สวยมากค่ะทุกคน เห็ดนี้ต้องเก็บแบบนี้นะคะ ไม่งั้นแตกหมดค่ะ ของแพงค่ะทุกคนของแพง ได้ถึงกิโลไหมเนี่ย มันเป็นทั้ง เห็ดที่อร่อยมาก แล้วก็ เป็นทั้งยานะคะ วันจะ โอ้ยจะบอกว่าไม่เก็บดอกน้อย เอาไปเหอะเนาะ นี่ค่ะ นานๆถึงจะเจอทีค่ะ แล้วก็หายากมากทุกคนจ๋า ตอนนี้คือซื้อกิโลละ300โครนนะคะ300โครนก็1,500แล้วค่ะ อย่างวันก็จะพยายามเหลือตัวเล็กไว้นะคะ เพราะว่าป่านี้เดี๋ยวเราได้มาอีกแน่นอนค่ะ มาเก็บเห็ดดำจ้า เก็บง่ายนะคะ เอามีดกรีดลงไปเลยค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นแจ็คพอตเลยค่ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะทุกคนทองคำในป่าของเรานะคะ โอ้ยสวยงามมากๆเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ